เปิดโต๊ะต่อไปพี่น้องครับเบิ้ง วัวงามครับผมวัวงาม ลูกอะไรที่31
ลูกตัวนี้ KF72 ครับ
72เนาะ
เจ้าสีประดู่ครับ
สีประดูเนาะหมู่บ้าน
อายุ16 เดือนครับ
16 เดือน16 เดือนสีประดูน้ำล่างแล้วพี่น้องครับ
ส่วนสูงอยู่145บวกครับ
145บวกยื่นเฉิดเลยเนาะ
วัดจากค่ายครับนี่
ใช่ใช่
145
เออ ลูกสีประดูหน้าตาที่สวยเลยตัวนี้
หน้าตาดีแข้งขาใหญ่ครับพี่
คอขาแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ ตัวนี้ห้องมาเปิดเท่าไหร่ราคาไป
ตัวนี้เปิดไป60,000ครับ
60,000ครับผมห้องให้พี่น้องต่อทางบ้านเด้อพี่น้องครับ ห้องให้เพื่อขาดเพื่อเหลือหน่อยเนาะเครื่องดำเนาะกกหางใหญ่เลยพี่น้องเครื่องดำกกหางใหญ่ โอเค 60,000เปิดไป60,000ตัวนี้สวยๆเลย อู้ยน้ำล่างแล้วเนาะเงาดีเนาะลูกสีประดูพี่น้องครับตัวนี้เคฟ
ครับ
772เนาะ
ครับ KF72
72เอาตัวต่อไปลูกเอฟเท่าลูกเอฟ
ตัวนั้นเป็นงัว F1 ครับ
เอฟหนึ่งใบเหลือบ่ใบเพชรอยู่
พร้อมเอกสารครับ
ใบเพชรเหลืออยู่เนาะ
แมนครับเหลือพร้อมใบเอกสารครับ
ต้นนั้นสูงตัวไหนต้นนั้น
ต้นนั้น130ครับพี่
130ลูกเอฟหนึ่งครับผม
ครับ ลูก KF31 ครับ
ลูกเคฟ31แต่ว่าตีใบ เดี๋ยวไปดูบ้างไง
มีเบอร์มีใบเรียบร้อย
มีเพชรใบเพชรเรียบร้อย ตีเรียบร้อยครับผมตัวนี้ ไปคนนี้คอก ตัว13ย้อนแสงหน่อยนึง ตัวนี้ห้องเท่าไหร่
ตัวนี้35,000ครับ
35 35ต่อกันเอา
ตัวนี้35,000ครับพ่อต่อได้ครับ
35 จะย้อนแสงหน่อยนึงพี่น้องเด้อ
อันนี้งัว F1 ครับพร้อมใบครับ
เนี่ยอย่าไปก้มน้องเจ้าลูก ตัวนี้อายุเท่าไหร่ลืมถาม
อันนี้ไอ้งัวปีกลัวครับ
ปีกว่าเนาะ
นี่ใบมันครับนี่
ใบเพชรขอเบิ่งใบเพชรนะ
ดูใบเลยพร้อมเอกสารครับ35,000ครับไปต่อได้ครับ
มีใบเพชรได้พี่น้องเด้อ
ได้หลายครับ
ใบเพชรมีนะพี่น้องครับเดี๋ยวเพชร35ห้องไว้เนี่ย35ราคาโอ้บ่แพง ฝากเบอร์ผมเนี่ย
เบอร์โทรครับต้องฟาร์มเลยครับ
ครับผม ต้องฟาร์มเนาะอยู่ไสครับนี่
อยู่ย่างตลาดครับ
ย่างตลาดกาฬสินธุ์เนาะ
นี่ครับ การติดต่อนะครับ Facebook แทวุงแทวุงครับ เบอร์โทรกับ 065ครับ9797704ครับเบอร์
มีพี่น้องเด้อ
ID ไลน์กับเบอร์นี้ด้วยครับ
ครับผมเด้อพี่น้องเบิ่งโทรหาเพิ่นเอาบัดนี้ต้องฟาร์ม
ไปเบิ่งอยู่ฟาร์มก็ได้ครับมีหลายครับ
หลายตัวเนาะย่างตลาดกาฬสินธุ์
ครับ
เอามาสองตัวเท่านี้บ่
แม่นครับเอามาสองตัวครับ
ช่วงนี้ง่วงงามมันยังตึงอยู่ตัวนี้
แม่นครับ
ตัวนี้ตึงแห้งตัวนี้ ครับพี่น้องในราคานี่ซื้อได้สบายเลย
แม่นครับราคาจับต้องได้ครับได้แม่นครับ
35,000 นี่ต่อกันอีกเนาะ การจัดส่งกับไฟคุยกันเอาเนาะ
ได้ครับ
ว่ามันคือฝุ่นมากเลยไปนี่
คุณหลาย
ว่าจะหนีฝุ่นมันถึงฝุ่นเดี๋ยวนี้ โอ้ยงามหลายครับ โอ้ ยางมาจากหัวสนามไปน้องว่าสิลบฝุ่นเนี่ยมันถึงฝุ่นนี่แล้วว่าที่นี่เอา
โอ้ยโตก็ดีประมาณ180 190นี่ละ ใช่
ดูไกลกับเมื่อกี้แหละพี่น้องเอาคลิปยาวเลย44,500เนาะ
ครับผม ครับ
สูงเมตร20
เมตรประมาณนะครับประมาณนั่นแหละครับ 20กว่าบวกอยู่หรอครับเศร้าบวกน้อยๆครับนั่นตัวหนึ่งครับนั่นครับ
ไปปลาย 20กว่า ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ก่อน
14,000ครับผม
14,000ตัวนี้เท่าไหร่ไอ้
ตัวนี้เอา3,900ครับผม
ลดลงมากันหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผมสูงกว่ากันอยู่หน่อยนึงอยู่แต่ว่าตัวนี้ส่งดีก็จังหน่อยสีจัดจานกว่าครับผม
เออเอา
ต่อรองได้เด้อครับ
เดี๋ยวบังก่อน
ต่อรองได้
สุดยอดเลย
ต่อรองได้สู้ตัวครับผม
ขอทางแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงหน่อยหนึ่งเนาะ
ครับผมขาดน้ำเลี้ยงแน่หน่อยนึงครับผม
ว่าผู้เฒ่าเลี้ยงไว้แล้วบ่มีเวลาเกี่ยวหญ้าช่วงนี้มันหนาแรงครับ
แม่นครับตัวนี้แยกลูกครับตัวนี้แยกแม่ออก
โอ้แยกแม่แยกลูกออก
ครับผม ตัวนี้เอาหัวแต่เอาแม่ออก
14,000กว่าตอนนั้น13,500เอ้ย 900
ครับผม 900ครับผม
ง่วงอยู่ไสครับนี่
ว่าอยู่นี่แหละครับสารคามเฮานี่แหละครับ
สารคามเนาะฝากเบอร์พี่น้องทางบ้านเบิ่ง
เอาอีกตัวหนึงครับผมนี่
โอ้มีอีกบ่เอ้า
นี่ครับแม่ม่านครับประกันท้องครับผม
แม่ม่านเนาะ จักเดือนละ
ท้อง3 เดือนครับ
3 เดือน
ประกันท้องครับผม
3 เดือนก็
ม่านสาวครับผมสาวท้องแรก
โค้มโตดี
โค้มโตครับตัวนี้โค้มโต
เออโค้มโตโค้มโต
ตัวนี้ห้องไว้เศร้าหาครับ
บอกพี่น้องทางบ้านนิดนึงว่าสาวทองแรกนี่ แนะนำให้โค้มโตกันเนาะเปิดซิงเพิ่นเพราะว่าลูกมันสิง่าย
แมนครับแม่สาว แมนครับมันจะออกลูกง่าย
อย่าผสมเทียมเด็ดขาดเด้อ
ครับเพราะว่า
เพราะว่าผสมเทียมแล้วมันสิมีปัญหาเวลาออกตอนไปมันสิบ่งามมันบางเทื่อมันก็บ่ได้ลูกเลยก็มีบางเทื่อ
แมนครับผมแมน
เออนี่โค้มโตเปิดเท่าไหร่
ก็ต้อง ลูกแรก
เท่าไหร่
เปิดไว้25,000ครับผมต่อรองได้
โอ
เออ้ส่งให้ได้น้ำพร้อมครับ
ครับครับครับสูงเมตร30ไปปลาย
ครับ130บวกครับ
เดี๋ยวย่างก่อน สวยตัวนี้ใหญ่เนาะใหญ่ตึกพี่เนาะ
แมนครับแมนครับ
ขาโบดหูดำพี่น้องไป
ครับแมนครับ
โบด
คลิปโบ๊ทครับเต็มขันเลยครับ
เอาไซเบอร์อีกรอบนึงไซเบอร์มาอีกรอบนึง
061ครับ
ครับ
634
ครับ
9830
ครับผม
ห้อยวันสารคามครับอยู่ใกล้ๆเฮานี่แหละครับ
ไอวันสารคาม โอ้ราคากับ
ราคาพอฟังได้ครับ
พอฟังเลย
แม่ม่านนี่พอฟัง
พอฟัง คือว่าราคาพอฟังอยู่
อันอยากได้แม่ม่านแม่หยังเอาไปเลี้ยงไปหยังก็
มันบอ
ติดต่อตามเบอร์เนี่ยแหละครับ
ครับครับครับ
ราคาส่งก็ โทรมาได้ครับผม
โทรมาคุยเอาเนาะตอนเอาเนาะ
คุยกันหลังไมค์ก็ได้ครับผม
ขอบคุณได้ด้วยครับผมให้มันก่อนครับ
ครับผมขอบคุณครับ
เขาไปเกิดเบิ้งโชคดีทุบไทยแลนด์นะ
ครับ
เคยได้ยินบ่
ติดตามมาตั้งแต่อยู่ศรีสะเกษโชคดีนี่ผมติดตามดิ
เออ
FC ผมเนี่ยผมเป็น FC ดิ
ขอบคุณครับ
ผมติดตามตั้งแต่อยู่ศรีสะเกษอยู่ทางคุณ
ไป เบิ่งทั้ง เฟซบุ๊กนำ
แม่นเฟซบุ๊กเลยผมติดตามอยู่เฟซบุ๊กนี่ครับ
เฟซบุ๊กไปไว้ยูทูบก็ไปไว้แต่ว่า YouTube มันต้องเอาลงไอ้อนุมัติก่อนมันยิงสัญญาณได้ไหมมันติดเหลืองติดแดง
ครับ มีเบาเอก มีโชคดีมีพ่อใหญ่มีอย่างทาง
เออ
ทางผุนผม นี่เราผมว่าจะเห็นคลิปแรกครับผม
นี่แฟนพันธุ์แท้เลยครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายเด้อ
ผมติดตามมาได้ปีกว่าแล้วครับนี่ครับ
ครับผม ตัวจริงเสียงจริงมาเองเนี่ย เสียงแบบนี้บ่มียอมความเลย
ผมจำเสียงได้เลย คนทั้งศรีสะเกษทั้งนี่ล่ะ
กิน ทั้งสุรินทร์ กินไป เดี๋ยวปืนเบิ่งคลิป วังหินเด้อ
ครับผม
วังหิน
ผมติดตามตั้งแต่วัน
เออ คุณนายแฟนคลับ เพิ่นเจอผมก็ดีใจแทน
จริงครับผม
ได้แล้วพ่อใหญ่ ได้งัวจักโตแล้วพ่อใหญ่ ได้งัวจักโตแล้ว มาซื้องัวหรือมาขายงัว มาขายบ่ ขายจักโต
ขายสามตัว
ตัวนี้ตัวใดพอ
ตัวนี้ว่าสิเอานำเพิ่น 27 แม่ลูก
ใส่ลูกมันอยู่ใส่ เอาลูกมันขึ้นเด้อ เอาคลิปยาวๆเลย พอลูกขึ้นมั้ง เพื่อได้ขายนำกันนะ เนาะ เอาคลิปยาวๆตอนเราอยู่ชนด้วยกันเนี่ย โอ้ ลูกกับแม่ตัวนั้นน่ะ ลูกกับแม่บ่ งัวบัก ตัวนี้คืองัวไทย ไทยกลางไงเนาะ
ไทยกลาง
ไทยกลาง ลูกกับแม่เนาะ โอ้ ลูกงามได้เนาะ งามอยู่ งามอยู่เนาะนี่ 27,000 เท่านั้นบ่
ฮ้องต่อรองได้อีกพุ้นล่ะ
ต่อรองได้อีก
โอ้ ราคาตัวนี้พร้อมแม่พร้อมลูกนี่ ผมว่าโอเคอยู่เด้ 27,000 นี่
แต่ว่ามันบ่มีคนซื้อ
ช่วงนี้มันเป็นงัว เป็นหน้าที่ของคนบ่มีเงินนั่น
จ้ะ
จบเลย บ่ต้องเว้าเสียงดังเลย
แม่น
ถ้าคนมีเงินเขาก็ซื้อได้ราคาเท่านี้ 27,000 นี่ เห็นบ่ แม่น บ่แนวสิเว้านี่เนาะ บอกไปเดี๋ยวมันสิผิด งามแฮงพี่น้อง มาซื้อไปเลี้ยงนี่เด้อพี่น้องเด้อ 27,000 เบิ่งคลิปแล้วก็พยายาม
เรื่องก็ดี
โทรมาหาเพิ่นเอา งัวอยู่บ้านไหนพอ
บ้านดงแดง จตุ
จตุ อุ้ย งัวคุณพี่น้อง พอมีเลขโทรบ่
นี่
ใส่มาเลย
0841348016
เอาไหม เอาไหม
0841348016
เออ พี่น้องพยายามเปิดเสียงดังๆนะพี่น้องนะ เพราะว่ามันอยู่กลางสนาม 27,000 ตั้งตอนน่ะอยู่ อุ้ย หมอนั่นนะ เจ๊อีฝุ่น โอ้ย ไม่ยังหลังมันงัวล้านมาตอนนั้นเนอะ โอ้ มีงูตัวหนึ่งก็มัดไว้นั่นๆๆ ไปไกลเด้อพี่น้องเด้อ งัวนี่เคลียร์ขี้ฝุ่นใส่เลยเว้ย โอ้ โอ้ ตัวเมียเว้ย บ่มีคู่ไก่ แสดงว่ามันงัวมันดื้อแล้วตัวนี้ ถอยก่อน โอ้ย